ครับผมกับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีพี่น้องคนสู้งานครับผม ครับคลิปนี้ครับ สิมาเว้าเรื่องปัญหา ของรถไถ MU49 คันนี้ครับผม ก็ คือว่าไป ดันดินให้เพิ่นครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยน แล้วล่ะ ผมเว้าให้ฟังใหม่จั่งซี้ครับพี่น้อง ผมไปดันดินปรับดินให้เพิ่นแล้วบัดนี้ สปริงครับ สปริง กาวนาแต่งซิ่งครับ ขาดครับพี่น้อง นี่ครับ สปริงกาวนาแต่งซิ่งขาดครับ เร่งไปอยู่ดีๆ รู้สึกได้ที่ตีนฝ่าตีนเราเลยครับพี่น้อง มันเป็นลั่นปุดแล้วบัดนี้ผมก็เลย ดันให้เพิ่นจนแล้วครับพี่น้อง เร่งบ่ขึ้นดอก รู้อยู่ ในใจคิดในใจว่าสปริงขาดแท้ครับ ก็พอดีก็เลย กลับมาบ้านมารื้อเบิ่งครับ แม่นอีหลีครับสปริงตัวใหญ่ขาดครับ ใช้ได้ตัวน้อยบ่ขาด ผมก็ได้พอดีผมเก็บอะไหล่ของมานำรถไว้อยู่ครับพี่น้อง เก็บอะไหล่ของมานำรถไว้อยู่ เป็น สปริงตัวเก่ามานำรถนะครับพี่น้องอันนี้ของไอ้ สปริงเสี่ยชัดแต่งซิ่งครับผม ครับ เสี่ยชัดสปริงซิ่งครับ ก็ว่าสิสั่งใหม่บ่ทันได้สั่งครับพี่น้อง เดี๋ยวใช้ตัวเก่าตัวมานำรถไปก่อน แล้วก็มีปัญหาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่เดี๋ยว นี่ครับ แขนกลาง ปรับผานครับ ขาดคอเลยครับพี่น้องนี่ผมก็ไปเชื่อมหัวก็มาครับ ผมไปรื้อ เปลี่ยนสปริงแล้วก็เอาแขนกลางไปซ่อมมาครับพี่น้องตัวนี้แขนมานำรถครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวมานำรถ พร้อมศูนย์ครับมานำรถ มัน เกี่ยวรูดครับพี่น้อง เกี่ยวมันรูดมัน ปรับได้ท่าเดียวครับพี่น้องแต่ว่าคันเราไปปรับไถนี่บ่ได้ครับพี่น้อง ว่าตัวที่มันขาดคอนี่ตัวผมซื้อมาใหม่ครับพี่น้อง เปลี่ยนขึ้นไปครับพี่น้อง ก็ว่า สิแต่ง สิใส่อัน สปริงมานำรถ ไว้แต่ว่าก็สิเดี๋ยวก็สิ ลองจูน ปั๊มเบิ่งพี่น้องสิแรงบ่เพราะว่าแต่ ติดเทอร์โบมาก็บ่ทันได้จูนปั๊มอยู่พี่น้อง นี่ครับเทอร์โบก็ใช้ดีอยู่ครับผมเนาะ เทอร์โบก็ใช้ดีอยู่ครับพี่น้อง ก็แรงดีอยู่ครับ ครับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจกันครับพี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนนะครับพี่น้อง การเว้าการอธิบายก็อาจสิกุกกักนะครับพี่น้องเพราะผมก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดดอกครับ คันบ่เมาเหล้า <laughs> ครับพี่น้องก็ เป็นกำลังใจซุผู้ซุคนครับ คลิปนี้ก็ ฝาก เว้าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ร่ำรวยซุผู้ซุคนครับคลิปนี้ก็อำลาพาจากครับผมสวัสดีครับ